วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เต๋าคือมารดาของสรรพสิ่งทั่วหล้า การฝึกธรรมะคือการเรียนรู้จิตใจของธรรมชาติ ผู้เป็นมารดา เมื่อเราใช้จิตใจของแม่ผู้เมตตาไปทำความเข้าใจทุกคน และทุกเรื่องราว ไปสร้างความอบอุ่นให้จิตใจของแต่ละคน เมื่อเราใช้มือของมารดาผู้เมตตา ไปนำพาและค้ำชูผู้คน ใช้ร่างกายไปดูแล และมอบอุทิศ เราจึงจะเข้าสู่เต๋า และแสดงพลังแห่งการสร้างสรรค์ของตนออกมาได้ อรุณสวัสดิ์ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สี่สิบเจ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสงบสุข เมื่อจิตภายในสงบนิ่ง ปรากฏการณ์ต่างๆจึงเกิดขึ้นครบถ้วนได้ คติธรรมบทที่ สี่สิบเจ็ด สิบห้า หากอยากแยกแยะปรากฏการณ์ทั่วหล้า และการเคลื่อนไหวของเต๋าธรรมชาติให้ชัดแจ้ง สามารถอาศัยการทำคุณสมบัติให้เป็นอัตลักษณ์ และชำระล้างกิเลส มารับภูมิปัญญาแห่งจักรวาล ที่หลั่งไหลผ่าน แต่ผู้มีคุณธรรม จึงจะสามารถสงบจิตภายในได้ เมื่อจิตภายในสงบนิ่งแล้ว ปรากฏการณ์ต่างๆจึงเกิดขึ้นครบถ้วนได้ เมื่อขจัดอุปสรรคทางจิตวิญญาณออก จึงจะค้นพบปรากฏการณ์รอบทิศทางได้ครบถ้วน สิบหก การสำรวจหาสัจธรรม คือความหวังในส่วนลึกของจิตใจทุกคน หากคนเราไม่สามารถกุมกฎได้ เดินทางได้ยิ่งไกล ยิ่งศึกษาได้มากเท่าไร กลับจะยิ่งเลอะเลือน เข้าใกล้ความผิดพลาดมากยิ่งขึ้น แม้ฟ้าดินจะกว้างใหญ่ แต่อริยบุคคลใช้สติปัญญาในการรับรู้ แม้เต๋าธรรมชาติจะอยู่ไกลแสนไกล อริยบุคคลมองเห็นด้วยใจ ดังนั้นจึงเข้าใจเต๋าที่ไร้รูปได้ สิบเจ็ด สำหรับการปฏิบัติเต๋า การเข้าใจเต๋า เปรียบเสมือนประสบการณ์ในการเข้าใจอย่างฉับพลัน ส่วนการปฏิบัติเต๋า สำหรับการเข้าใจเต๋าแล้ว ย่อมถือเป็นกระบวนการฝึกฝนอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจอย่างฉับพลัน หรือค่อยๆฝึกฝน ขอเพียงบ่ายหน้าเดินบนเส้นทางเต๋าอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกคนล้วนสามารถสร้างเส้นทางของตนที่ไม่เหมือนใครได้ และบรรลุถึงจุดหมายปลายทางได้ในที่สุด ในจิตใจคนเราล้วนมีเมล็ดพันธุ์เต๋า อย่ามัวมองแต่ผู้อื่นจนเดินผิดเส้นทางของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม